ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบสีอ่อน สีธรรมชาติเลยนะครับ ใส่ชุด CZ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิล เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ แกะลายหน้าหลังนะครับ ข้อไกอลูครอบแม็กสีดำ ไม้สักลายสวยๆเลยครับ ตัวนี้มีตาไม้ด้วยนะครับ ใครอยากได้ตาไม้เพิ่มก็บอกได้นะครับ เป็นพิเศษตาไม้ได้นะครับ ทรง CZ สแตนดาร์ดนะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำส่งตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทรงกำคอ ทรงมือสอดนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงครับ รับทำหมดนะครับ CZ 452 455 457 นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปครับ
Niggas in my grill tryna phase me.